ค่ำคืนนี้พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอาจจะข่มตาหลับลงได้ยากนะคะ หลังจากที่มีการแจ้งเตือนบอกว่าคืนนี้แหละค่ะ กัมพูชาจะยิงจรวด BM21 เข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทย หวังให้เกิดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินค่ะ คุณผู้ชมคะ กองทัพภาคที่ 2 ออกมาแจ้งเตือนนะคะ บอกว่าค่ำคืนนี้แหละค่ะ กัมพูชาจะยิงจรวดหลายลำกล้อง หรือว่าจรวด BM21 เข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทย ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนจากแหล่งข่าวระดับสูงที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ ซึ่งการยิงเข้ามาในพื้นที่ดินแดนของไทย เพื่อทำให้เกิดการบาดเจ็บแล้วก็สูญเสียทั้งต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินค่ะ โดยอาศัยจังหวะห้วงเวลาช่วงกลางค่ำกลางคืน ที่ยากต่อการตรวจสอบแล้วก็ตรวจการ แล้วก็ยังทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตื่นตระหนกอีกด้วยค่ะ ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ยังยับยั้งป้องกันแล้วก็ตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วงนะคะ แล้วก็เต็มขีดความสามารถ จึงขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน ขอให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็รับฟังการแจ้งเตือนข่าวสารจากหน่วยงานราชการอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดค่ะ